นายสกัน ศรีวิพัฒน์ กำนันตำบลหนองแวง อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บิดาชื่อค่ำ มารดาชื่อเยี่ยม ศรีวิพัฒน์ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ สอง ตำบลหนองแวง อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา สมรสกับนางท้ายศรีวิพัฒน์ มีบุตรธิดาสองคน ได้แก่ นายชาญชัยศรีวิพัฒน์ ปัจจุบันเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เขตอำเภอเทพารักษ์ และนางสุริรัตน์ศรีวิพัฒน์ ประวัติการทำงาน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับแต่งตั้งเป็นสารวัตรกำนันตำบลหนองแวง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านหิ่งห้อยหมู่สอง ตำบลหนองแวง อำเภอเทพารักษ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปัจจุบัน ได้รับแต่งตั้งเป็นกำนันตำบลหนองแวง กำนันสกันศรีวิพัฒน์ เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ และมีอุดมการณ์ในการทำงานอย่างแน่วแน่ สนับสนุนส่งเสริมการศึกษาแก่เยาวชน เช่นจัดหาทุนการศึกษา สื่อวัสดุอุปกรณ์ทางการศึกษาแก่สถานศึกษาในเขตอำเภอและต่างอำเภอ สนับสนุนกิจกรรมด้านศาสนาภายในท้องถิ่น เช่นร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา จัดหางบประมาณในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา สร้างศาสนวัตถุเป็นจำนวนมาก สนับสนุนการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่น โบราณสถาน โบราณวัตถุ อนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน และภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลงานในหน้าที่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับการคัดเลือกเป็นสารวัตรกำนันดีเด่น กิ่งอำเภอเทพารักษ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้รับประทานรางวัลหมู่บ้านปลอดยาเสพติด จากฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับคัดเลือกหมู่บ้านพัฒนากองทุนหมู่บ้านดีเด่น กิ่งอำเภอเทพารักษ์ ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านดีเด่น กิ่งอำเภอเทพารักษ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับคัดเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมแหนบทองคำของกระทรวงมหาดไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านดีเด่นกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดนครราชสีมา และในปีเดียวกัน ได้รับการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านสะอาดปราศจากลูกน้ำยุงลาย กำนันสกันศรีวิพัฒน์มีประสบการณ์ในการศึกษาดูงานต่างประเทศหลายประเทศเช่น ประเทศนิวซีแลนด์ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศอิตาลี ประเทศสิงคโปร์ ประเทศอินโดนีเซีย และประเทศมาเลเซีย ความภาคภูมิใจ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เข้ารับประทานรางวัลหมู่บ้านปลอดยาเสพติดจากฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับรางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมแหนบทองคำจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า ได้รับโล่รางวัลพ่อดีเด่นอำเภอเทพารักษ์ คติ อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา
เกิดเป็นคนอย่าเห็นแก่ตนและดีถึงจะมีร่ำรวยสุขสันต์ จนหรือมีไม่เป็นที่สำคัญแม้รักกันพึ่งพาอย่าไปตัดไมตรี เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดีถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมคืนไปทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร อย่างมงายโลภหลง